คู่สุดท้ายครับ คุณซีกับคุณนิว อยากจะบอกอะไรซึ่งกันและกันครับ
ให้หนูพูดก่อนเลย
ผมพูดก่อนก็ได้ครับ ก็มันก็เป็นแบบ คือก็ มันก็ต้องขอบคุณอยู่แล้ว อยากขอบคุณเฮียสำหรับทุกๆอย่างเลย ตั้งแต่วันแรกที่เรารู้จักกันจนมาถึงวันนี้คือ เราก็ เป็นเวลาแบบปีกว่าๆแล้ว เราก็ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะพอสมควร <laughs> ตั้งแต่วันแรกก็ยังจำได้เลยครับว่าเราแบบเป็นยังไงแล้ววันนี้เราเป็นยังไงแล้วก็เปลี่ยนไปแบบในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆรู้สึกดีต่อกันเรื่อยๆรู้สึกสบายใจด้วยกันเรื่อยๆแล้วก็ขอบคุณเฮียด้วยที่ คอยแบบช่วย ให้คำปรึกษาผมตอนที่แบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องอื่นๆเรื่องทุกอย่างเลยเวลาอยู่ในกองก็เหมือนกัน ทำไมอ่ะ
มองอะไรฮะ
โอเค
ต่อต่อ
เฮีย
ยังไม่จบมีเลยนะครับ
เออนี่น้ำตาจะคลอแล้วนะครับเนี่ย
งงมาก อันนี้ยังไม่เริ่มมีเลยฮะ
เออ
อยากขอบคุณ <laughs> อยากขอบคุณเฮียจริงๆขอบคุณนะครับที่มาเป็นเฮียของหนูด้วย
ตายแล้ว ตาไหลกันเลยทีเดียว
เป็นเฮียซีของหนูนิวแล้วกัน
เออ อ่ะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วลาตาคุณซีแล้วล่ะ
ยังไม่จบมีนะ
อย่างนะอันนี้แบบตาม feel คุณเลย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะขอโทษนะ
เนี่ย <laughs>
โอ้โหเออผมเข้าใจนะ ถ่ายทำมาตลอดแบบ1 ปีที่แบบเราได้เห็นนะ
เพิ่งนะยังไม่จบมีนะ
เออยังไม่จบบินนะฮะ
ไม่รู้อ่ะไม่มีอะไรเลยก็ ทำทุกอย่างตามความรู้สึก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราส่วนตัวเราคิดว่าเราไม่ได้สร้าง moment เรารู้สึกว่า เราได้จริงๆเราไม่ได้เป็นคนให้น้องก่อนด้วยซ้ำ น้องเป็นคนให้เราก่อน แล้วเราก็ให้กลับ ใช่ก็ เมื่อก่อนเราไม่ได้เป็นคนที่ อย่างที่พี่อ๊อฟบอกพี่อ๊อฟก็สอนเรียนรู้อะไรกันหลายอย่างมากเมื่อก่อน ก็นั่นแหละก็เป็นตัวเองอย่างที่บอกเข้ามาก็เป็นตัวเองไม่ต้องเปลี่ยนอะไร เราแค่ไหม
โอ้ร้องไห้หมดเลยอ่ะ
จริงทำไม
ยังไม่ได้ถ่าย
ใช่ก็แค่เป็น
เออ
ไม่มีอะไรเลยครับเป็นตัวเองได้รับอะไรมาเราก็ควร ให้ความรักดีๆเขากลับไปเป็นที่สบายใจให้กันและกันแล้วก็เรียนรู้กันต่อไป
นี่โอ้โหถือว่า
โทษทีร้องไห้
ซึ้งใจสุดๆนะฮะขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง3คู่หน่อยครับ สุดท้ายครับคู่เราครับพี่